ทิตาตา คือความเป็นอยู่แห่งธรรมดา ธรรมนิยามตา
คือความเป็นกฎ
ตายตัวแห่งธรรมดา สัพเพสังขาราอนิจจติ ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ดังนี้ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะ ย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ถึงพร้อมเฉพาะแล้วอาจิคติเทเสติย่อมบอกย่อมแสดงปัญญเปติปัฏฐเปติ ย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ วิวรติวิภาชติ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงอุตตานิกโรติย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่ความ สัพเพสังขาราทุกขาติ ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ดังนี้อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่พระตถาคตทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นก็ตามจะไม่บังเกิดขึ้นก็ตาม ทิตาวสาธาโต
ธรรมธาตุนั้น
ย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวธรรมทิตาตาคือความตั้งอยู่แห่งธรรมดา ธรรมนิยามตาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดา สัพเพสัมมาอนัตตาติ ว่าสังขารตัวทั้งปวงเป็นอนัตตา ดังนี้ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ ตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะย่อมถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นอภิสัมพุชิตอภิ อภิสเมตวา ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วอาจิคติเทเสติย่อมบอกย่อมแสดงปัญญเปติปัฏฐเปติย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้วิวรติวิภาจติ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงอุตตานิกโรติย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำสัพเพธัมมาอนัตตาติว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ดังนี้เปิดต่ออีกนะ โยธานานิยสัจธรรมปาฐะ ว่าด้วยสิ่งที่ควรเจริญในฐานะที่ควรประกอบควรทำให้เกิดให้มีนะ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันนะเป็นแนวปฏิบัติ หันธรรมยังอริยสัจเจสุโยธานธรรมปาทังพนามเส จัตตาริมานิภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมชาติทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้ตถานิอันเป็นตถา คือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นอวิตตถานิเป็นอวิตถา คือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอนัญญถานิเป็นอนัญญถา คือธรรมชาติที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่นมีอยู่กาตมานิจัตตาริธรรมชาติทั้งหลายสี่อย่างเหล่านั้นเป็นอย่างไรเล่าอีทางทุกขันติภิกขเวตถะเมตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสี่อย่างเหล่านั้นคือธรรมชาติอันมีอยู่อย่างตายตัวว่าความทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้นั่นแหละได้แก่ธรรมชาติอันเป็นตถา คือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นอวิตถะเมตังหรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอวิตถา คือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอนัญญถะเมตังหรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอนัญญถา คือธรรมชาติที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่น อายังทุกขสมุทัยโยติตถะเมตัง อันหนึ่งธรรมชาติอันมีอยู่อย่างตายตัวว่าเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้นั่นแหละได้แก่ธรรมชาติอันเป็นตถา คือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นอวิตถะเมตังหรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นตวิตถา คือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอนัญญถาเมตังหรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอนัญญถา
คือธรรมชาติ
ที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่นอายังทุกขานิโรโทติตถะเมตังอันหนึ่งธรรมชาติอันมีอยู่อย่างตายตัวว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้นั่นแหละได้แก่ธรรมชาติอันเป็นตถา คือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นอวิตถะเมตังหรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอวิตถาคือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น หรือหนึ่งตถาเมตังหรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอนัญญถา คือธรรมชาติที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่นอายังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอัตถเมตัง อันหนึ่งธรรมชาติอันมีอยู่อย่างตัวตัวว่าข้อปฏิบัติให้ถึงทุถึง จัดให้ลุ ในเหลือแห่งทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้นั่นแหละได้แก่ธรรมชาติอันเป็นตถา คือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นหรือ เมตังหรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอวิตถาคือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอนัญญถาเมตังหรือว่าได้แก่ธรรมชาติอันเป็นอนัญญถาคือธรรมชาติที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่น อิมานิโคภิกขเวจัตตาริดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล คือธรรมชาติทั้งหลายสี่อย่างตถานิอันเป็นตถาคือธรรมชาติที่มีความเป็นอย่างนั้นอวิตถานิเป็นอวิตถาคือธรรมชาติที่มีความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นอนัญญถานิเป็นอนัญญถาคือธรรมชาติที่มีความไม่เป็นไปโดยประการอื่น ทัสมาติหาภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้อิทังทุกขันติโยโคกรณิโย โยคะปฏิบัติอันเธอทั้งหลายพึงกระทำให้เพื่อความรู้แจ้งว่าทุกทุกต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้อายังทุกขสมุทัยโยติ โยโคกรณิโย โยคะปฏิบัติอันเธอทั้งหลายพึงกระทำเพื่อความรู้แจ้งว่าเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้อายังทุกขานิโรโทติโยโคกรณิโย โยคะปฏิบัติอันเธอทั้งหลายพึงกระทำเพื่อความรู้แจ้งว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ดังนี้
อายังทุกขนิโรธามินีปฏิปทาติโยโคกรณิโย โยคะปฏิบัติอันเธอทั้งหลายพึงกระทำเพื่อความรู้แจ้งว่าข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้อิติดังนี้แล ก็ต้องแจ้งต้องเข้าใจนะเข้าใจว่าทุกข์นี่ทุกข์สมุทัยเหตุของทุกข์นิโรธความดับและก็วิธีดับทุกข์ต้องเข้าใจว่า